แล้วก็สลับกับวิ่งช่วงแรกๆอ่ะ เดอคือเหมือนพอเรา เรา เหมือน heat up อะค่ะพอเรามาวิ่งเลยปุ๊บอะ เราไม่ได้ศึกษาเรื่องแบบโซนนิ่งของหัวใจแล้วเราไป เราแบบเหมือนไป เขาเรียกว่าอะไรเราไปกระโดดข้ามเนาะมันก็เลยกลายเป็นหัวใจทำงานหนักแล้วหน้ามืด เออแล้วซึ่งถ้าคนที่อย่างเมย์เองอะ เลือดน้อยอะค่ะฮีโมโกลบินเลือดแดงเม็ดเลือดแดงต่ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งทำให้หัวใจสูบฉีดและเลือดไม่พอไปเลี้ยงสมองมันก็จะหน้ามืดแบบวูบไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่รู้ในนี้อาจจะเคยวิ่งแบบออกกำลังกายตามปกติมาทุกคนแต่ว่า อืมเริ่มวิ่งแรกๆอะค่ะก็เดี๋ยวเมย์จะไปเขียนแปะแปะแปะไว้ว่ามีทริป tips เออ tips หรือ trick อะไรบ้างที่แบบ เป็น recommend สำหรับนักวิ่งที่เพิ่งมาเริ่มออกกำลังกาย หนึ่งเดือนนะคะอย่างน้อยที่สุดอะเมย์เชื่อว่า คืออาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจนในเดือนแรกที่เรามาร่วมวิ่งด้วยกันอะแต่เมย์เชื่อว่า ทุกคนอะคือได้ออกไป อย่างน้อยที่สุดอะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเวลาวิ่งอะเราน่าจะ เกิดอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นกับตัวเองก็ ส่งกำลังใจละกัน นะคะ อย่างเมย์อะตอนเนี้ยคือไม่ได้วิ่งเอ่อ ตลอดเวลาเพื่อจะแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยแอบเห็นพี่เนยแชร์โพสต์เมย์ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบ คือถ้ามัน maintain ตลอดอะค่ะการที่เราไปวิ่งตามงานวิ่ง trail วิ่งอะไรอย่างเงี้ยพอเรา หัวใจเราอยู่ตัวหัวใจเราเริ่มแข็งแรงมีภูมิมีความต้านทานเรื่องของ เอ่อการเฉลี่ยพลังงานให้ยาวขึ้นหรือเรียกว่า endurance อะไรเงี้ยพอมันไปถึงจุดนึงอะ ความเร็วหรือว่าพวกแบบ อาการบาดเจ็บต่างๆมันจะเริ่มหายไป อย่างแรกเลยสำหรับคนที่ไม่เคยวิ่งเลยหรือแบบค่อยๆมาเพิ่งเริ่มวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเริ่มมีปัญหากับเข่าก่อนเลย อาจจะวิ่งแล้วเริ่มเจ็บเข่า อืม การเจ็บเข่าอะค่ะสำหรับนักวิ่งในวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะมันไม่ผิดนะคะ บอกก่อนเพราะว่า คนที่ไม่ไม่ได้มีคือก่อนหน้านี้ไม่ได้ออกกำลังกายมาเลยอย่างเงี้ยร่างกายเราเหมือนเหมือนเรายังไม่มีกล้ามเนื้อที่จะไป support ตรงตรงจุดนั้นตรงส่วนที่เราใช้กล้ามเนื้อเยอะๆซึ่งเวลาเราวิ่งเราเดินเงี้ยอะเรารู้กันอยู่แล้วเนอะเราใช้ขาเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงขาค่ะ มันจะเริ่มเจ็บก่อนเลยอย่างที่สองคือ เมื่อยอาการเมื่อยจะตามมานะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ เอ่อก่อนและหลังวิ่งอะค่ะอยากให้ทุกคนเหยียดยืดก่อนเหยียดยืดมีสองแบบแบบแรกก็คือ stretching ธรรมดาเลยไปหาดูได้ใน ใน อินเทอร์เน็ตและ YouTube นะคะเอ่อแบบที่สองคือ dynamic stretching อืมจริงค่อยๆเพิ่มระยะ เดินทุกวันรอบหมู่บ้านแทนครับ ดีค่ะ เริ่มจาก เริ่มจากดี เริ่มจากเดินก่อนก็ดีค่ะ เดินแล้วค่อยๆขยับไปเดินสลับวิ่งอะค่ะ อาจจะเป็นแบบเดิน หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็วิ่งช้าๆที่สุด หนึ่งร้อย เมตร เรื่องวิ่งช้าก็สำคัญค่ะ เราจะวัดปกติแล้วอะเราจะวัดการวิ่งเร็วหรือช้าออกเป็น ห้า ระดับ โดยใช้ heart rate zone มากำหนด แต่ทีเนี้ยสำหรับนักวิ่งที่เป็นระยะเริ่มต้นนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูว่าตอนวิ่งอะช้าๆของเราอะเรายังสามารถพูดได้ไหม เอาถ้าช้าที่สุดเลยอะระดับแรกเลยคือวิ่งไปด้วยจะต้องร้องเพลงได้ด้วยนะคะ วิ่งไปด้วยร้องเพลงได้ด้วย ถัดมาจากระดับห้าลงมาถึงระดับสี่เนี่ย เราจะต้องวิ่งไปด้วยแล้วเรายังพูดเป็นคำๆได้ เป็นพูดเป็นประโยคสิไม่ใช่เป็นคำ ระดับสามคือพูดเป็นคำ อืม ระดับสองคือพูดได้แต่ว่าไม่ต่อเนื่องและระดับที่หนึ่งคือสปรินต์สูงสุดเนี่ยคือพูดไม่ไหวแล้วหน้ามืดจะจะแย่แล้วนะคะ อยากให้ไปเริ่มจากการแบบวิ่งช้าๆแบบยังร้องเพลงได้อยู่ แล้วค่อยๆขยับ อืม อันนี้เป็นเรื่องยากสำหรับผมน้ำหนักไม่เคยเพิ่มโหอันนี้น่าอิจฉาดีค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะที่ที่อยากเน้นย้ำนิดนึงคือเก็บระยะค่ะ อยากให้ถึงแม้ว่าเราจะเดิน อันนี้ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องเพสเลยนะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องความเร็วเลย แต่ว่าตอนที่เราเก็บระยะค่ะ อยากให้กดเก็บระยะเป็น running นะคะ เพราะว่าทีมมอสจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น ตอนที่เรามาคำนวณระยะทางเนาะนะคะ แล้วก็แจก เอ็น เอฟ ที ให้ไป วิธีการแจก เอ็น เอฟ ที อะค่ะ เราจะ drop ให้ใน MetaMask เลยก็คือตอนที่ register มานะคะ เดี๋ยวพี่เนย ซานต้าพี่เนยจะ drop ให้ถึงมือคุณ ให้ถึงกระเป๋าของคุณเลย โอ้ย โปรเจกต์น่ารักขนาดนี้มีที่ไหนอะ dev น่ารักขนาดนี้ไม่มีแล้ว วันนี้เราได้ไดร์เป่าผม เราก็เลยต้องชมเขานิดนึง อ่ะนะคะ ก็ประมาณนี้ละกัน เหลือเวลา สิบห้า นาที ก่อนที่จะเข้าช่วงที่สองนะคะ เดี๋ยวพี่เนยจะจะเปิด เอ่อ ใช้ห้องนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เนยจะเข้าด้วย account พี่เนย เข้ามาคุยเรื่องคุยเนาะ เมื่อวานนี้พี่เนยคุยให้ฟังคร่าวๆเหมือนกันนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ถือว่าสั่นสะเทือนวงการ <laughs> ทีนี้หนทางที่จะทำอะไรยังไงกันต่อเดี๋ยว เอ่อ มาคุยให้ฟังกันอีกทีนึงนะคะ ก็ ลำบากเนาะแต่ว่ามันก็ต้องมีทางแหละ ว่าจะไปกันต่อยังไง นะคะ ป้ายกาวไปแล้ว สวัสดีคุณเบนโซเทียมด้วยนะคะ เออมีใครมาอีก ไหมนะ ก็ประมาณนี้ โอเค นะคะ แล้วก็ ผมน้ำหนักเยอะวิ่งแล้วปวดฝ่าเท้ามากเลยครับ เอ่อปวดฝ่าเท้าเป็นเรื่องปกติเหมือนกันค่ะ ลองลอง เปลี่ยนรองเท้าที่นุ่มขึ้น ดูค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า วิ่งแล้วปวดฝ่าเท้าอะค่ะ ลอง ถ้ามีสนามหญ้าเมย์แนะนำให้เดินหรือวิ่งบนหญ้าก่อน เพราะว่าเหมือนกันเป็นเหมือนกันของเมย์อะเคยแบบ เคยลองช้ำอะค่ะ ใต้ฝ่าเท้าเขาเรียกรองช้ำเนาะรองช้ำเจ็บมาก ทีนี้ถ้ายังไม่หายอะนะคะพี่โจ๊ก แนะนำให้เอาลูกเทนนิส เอามากลิ้งอะค่ะ กลิ้งกับพื้นก็คือเหยียบลูกเทนนิสบนพื้นแล้วก็หมุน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 หรือลูกกอล์ฟก็ได้แต่ลูกลูกกอล์ฟต้องต้องใส่ถุงเท้า ลองดูค่ะ แล้วมันจะค่อยๆนวดอะค่ะ มันเหมือนเวลาที่เราออกกำลังกายแล้วแล้วพื้นมันแข็งไปอย่างเงี้ย แล้วเวลาเรากระแทกคือวิ่งหลายๆวิ่งระยะทางเยอะกะอ่า เขาเรียกอะไรจำนวนของก้าวมันเยอะมากเงี้ยค่ะ <laughs> คุณห่าวใจเย็นนะ <laughs> ดี ที เค ก็มานะคะ ถ่ายเซิร์ฟสเก็ตให้ไหมครับ เหนื่อยเหมือนกัน ไม่ได้ ก็นะคะอ่ะ เดี๋ยว recap ให้อีกรอบนึงนะคะกฎกติกาทั้งหมดนะคะไม่แปะไว้ในทั้งในห้อง Exercise เข้าไปดูได้เนาะ อัปเดตนะคะสำหรับ top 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 สามอันดับของในแต่ละกลุ่มนะคะเมย์ก็จะแปะไว้เหมือนกันนะคะ ซึ่งแปะไว้ในห้องเอ่อ Apetimism แต่ว่าอัปเดตเนี่ยน่าจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละสองครั้งนะคะ เพราะว่า mod เราก็ทำงานกัน ค่อนข้างหนักพอสมควรแล้วเนาะ แล้วก็ Tip and Trick อะค่ะในการสื่อสาร เดี๋ยวเมย์จะแปะ นะคะ แปะเรื่อยๆใน Strava มีใครมีคำถามอะไรสามารถแปะแปะซ้อนลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปตอบให้ นะคะ ช่องทางการสื่อสารก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ Strava แล้วก็ใน Apetimism ในห้อง Exercise นะคะ ใครมีคำถามอะไรไปถามได้ตลอดเวลานะคะ มอดน่ารักมากทุกคนนะคะ พร้อมที่จะตอบคำถามให้ เอ่อกติกานะคะ เดี๋ยวประกาศ เพิ่มอีกนิดนึงนะคะว่า สำหรับคนที่ถือ Apetimism นะคะ เมย์ให้ให้เอ่อเมย์แจกทุกทุกๆห้ากิโลนะคะ ได้หนึ่ง เอ็น เอฟ ที ส่วนใครที่ไม่ได้ถือนะคะ ขอสงวนสิทธิ์ว่าเราจะแจกทุกสิบกิโลได้เหมือนกันค่ะ ได้หนึ่ง Candy Cane นะคะ แต่มากที่สุดให้แค่ห้า Candy Cane นะคะ นั่นหมายถึงถ้าส่งห้าสิบกิโล ก็ได้รับห้า Candy Cane แต่ถ้าส่งหกสิบกิโลเมย์ขอสงวนสิทธิ์นะคะ ให้ได้มากที่สุดคือห้าเม็ด ห้า Candy Cane